วันนี้นะคะเราก็ไม่มีแขกรับเชิญเพราะไม่มีคนมาเชิญให้นั่งกับเราเพราะฉะนั้นเราจะยึดเก้าอี้เลยนะคะวันนี้เราก็คือไปดองดองกีกันมาแล้วเรากลับมาแล้วทุกคน ได้มาหนึ่งถุงโตๆเลยทุกคนก็จะอยากรู้ว่าได้อะไรกันมาบ้างนะคะนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าได้อะไรกันมาบ้างเริ่มจากถุงนี้ก่อนเป็นแบบถุงเล็กๆเนาะเพราะว่า ค่อยไล่ทีละ step นะคะอันแรกก็คือนี่ ไปเข้าโซนแรกก็ได้มาเลยโซนของกินนี่อันนี้ก็คือโปเกมอนเขาแถมมาอะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้นะคะเริ่มที่อันแรกก็คือคูโรบตะนะคะเป็นหมูสันคอสไลด์เอ้ยใช่ไหมสไลด์ไปอย่างเงี้ย
อืม
สไลด์นะคะมีโอเคนี่ก็ได้มาแล้วอันนี้คือจะเป็นส่วนว่าหมูนะแล้วอันนี้นะคะก็เป็นหมูคุโรบตะเหมือนกันนะสำหรับย่างแล้วก็เหมือนแบบว่าหมักซอสอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยแล้วก็แบบน่ากินมากอันนี้
เดี๋ยวจะมาย่างตอนเย็น
เราก็จะมาย่างกันเย็นนี้ค่ะทุกคนรอดูนะคะแล้วก็นี่อันต่อไปก็เป็นคุโรบตะเหมือนกันนะคะเป็นส่วนของเนื้อสันคอนี่คือแบบสไลด์มันน่ากินมากเวอร์โอเคต่อไปเราก็จบกันที่ส่วนของหมูนะคะต่อไปก็มาในส่วนของรวมๆกับของกินนะคะทุกคนอันนี้นะคะก็เป็นซูชิเป็นซูชิโรนะคะต่อไปอันนี้นะคะก็เป็นแซลมอนที่แบบว่ามันแบบเขาเรียกอะไรสุก burn ข้างบนมาแล้วนะคะแล้วก็ราดซอสอย่างนี้
ซูชิแซลมอน
ใช่เป็นซูชิแซลมอนนะคะ
มีอะไรมู่กินมั่ง
อะไรเหรอ ไม่มี
มีอะไรมู่กินมั่งมู่อยากกินมู่หิวแล้ว
ไม่มีแล้ว นี่ต่อไปแซลมอนมาแบบ
มู่อยากกินอ่ะ
มาทั้งแผ่นเลยทุกคนอันนี้นะคะก็เป็นแซลมอน
ต้องคิด
เราจะมาสไลด์เองนะเพราะว่าอยากโชว์ skill การสไลด์นะคะต่อไป อันนี้กิมจิแม่บอกว่าอยากลองเพราะฉะนั้นต้องลองแล้วก็เลยซื้อมานะคะเป็นกระปุกนี้รู้สึกว่าคุ้มมากเลยนะกระปุกใหญ่มากด้วยนี่เอากระปุกใหญ่จริงเท่าเอาไว้กับหน้าดีกว่ามันใหญ่จริงๆทุกคนกระปุกคือแน่นมากแล้วก็หนักด้วยต่อไปนะคะนี่ก็คือเส้น
อืม อูด้
โซบะสดนะคะนี่เป็นโซบะทั้งหมดมีทั้งหมด5แพ็คในซองเดียวเลยนะคือมันเยอะมากแต่ว่าเราต้องไปต้มก่อนนะคะยังไม่ได้ต้มโอเค
อ่ะ
<laughs> ต่อไปนะคะก็อันนี้เป็นส่วนของข้าวแล้วคือเราหิวมากแต่เราเดินได้แป๊บเดียวเองอันนี้เป็นสลัดมันฝรั่งฮอกไกโดสไตล์ญี่ปุ่นนะคะนี่
มีสามอย่าง
ใช่มี3อย่างในเขาเรียกว่าอะไร 3 in 1 ต่อไปนะคะอันนี้นะคะก็เป็นผัดโซบะห่อไข่นะคือแบบมีไข่ตรงกลางแล้วเป็นแบบว่าโซบะนะคะอันนี้น่าจะเป็นเนื้อไก่นะจ๊ะต่อไปอันนี้มันจะมีน้ำข้าวให้เราเลือกแต่ว่าอยากกินชามะนาวค่ะชุ่มคอก็เลยซื้อมาแต่ว่ายังไม่ได้ลองชิมเหมือนกันนะคะหมดแล้วอุ้ยยังไม่หมด อันนี้เป็นชามะนาวค่ะใช่เป็นชามะนาวต่อไปไอติมค่ะกินไปแล้วลูกนึงเพราะว่าละลายค่ะมานั้นก็ขอชิมอีกลูกนึงเลย
ชามะนาว ไหนหน้าตาไอติมดูข้างหน้าหน่อย
นี่ไอติมอันนี้เป็นยืดเขาบอกว่ายืดมากนะอันนี้ อึ๊บเดี๋ยวมันยังมีชิ้นหนึ่งยังไม่ได้ชิม
เคยกินเหมือนกัน
หน้าตาเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวมาละลายชิมเลยแล้วกัน โอ้โหนิ่มมาก อืม
อร่อยไหม
อืม
อันนี้คือ
เลิศมากไออีโมจิอ่ะทุกคน มีการ์ดโปเกมอนนะมันจะมาเปิดกันเลยดีกว่า ไม่เล่นนะคะแต่ว่าก็อยากรู้ก็ได้ เขาบอกว่าคนที่เล่นโปเกมอนนะเขาแบบมีเขาสะสมการ์ดกันใช่ไหมก็ไปดองดองกีซื้อก็ได้การ์ดนะทุกคนนี่มา พี่แป้งก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรหรอกนะแต่ว่าเยอะมากโอเค โหเล่นได้เลยต้องฝึกเล่นนะคะ อ่ะนี่ก็คือไม่
สองห่อ
รู้มันน่าตื่นเต้นหรือว่าเป็นตัวยังไงนะอ่ะให้คนที่เล่นดูแล้วกันว่ามันคือตัวอะไร พอไม่เล่นไงไม่รู้ มาต่อไป อันนี้ได้มา2ห่อนะคะ
มันเป็นพลาสติกอะ
เฮ้ยมีตัวอะไรแรงๆไหมทุกคนช่วยบอกพี่แป้งหน่อย ไม่เล่นไงไม่รู้ มีตัวไหนแรงไหมคะ ไม่รู้โอเคข้ามเรื่องโปเกมอน ทุกคนพี่อ้อมจะขอโทษนิดนึงนะคือว่าลืมซื้อเอ้ยไม่ใช่ลืมซื้อลืมถ่ายสตรอเบอรี่มาในคลิปที่เราไปเดินกันคือไม่ได้ไปถ่ายเพราะว่ากำลังอะไรก็ไม่รู้นะคะก็เลยไม่ได้ถ่ายสตรอเบอรี่ให้ทุกคนดูแล้วก็ไม่ได้คือจริงๆกะจะซื้อมันบดหวานใช่ไหมมันเผาหวานแต่ว่าไม่ได้ซื้อเพราะอะไรไม่ได้แม่กินหมดค่ะทุกคนจำตะกร้าคือหมดอดกินนะคะเราก็เลยว่าเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะไปแบบว่าถ่ายแล้วก็ซื้อทุกคนกินเอ้ยซื้อกินให้ทุกคนดูกันนะคะ ว้าว นี่เป็นเส้น
เดี๋ยวดิ
น่ากินมาก ช่วยปิดทีวีหน่อยเนาะแหก
จะมาเป็น
มาเริ่มชิมกันเลยค่ะ มาอันนี้นะคะเราก็จะมากินเมนูที่เราซื้อมาจากดองดองกิสาขาซีคอนสแควร์นะคะอันนี้ก็คือผัดโซบะนะคะห่อไข่โอเคพี่แบงค์ก็จะชิมแล้วเหมือนกันค่ะ
ขอชิมก่อนนะดูนะ
อันนี้อะไร
ชิม
เฮ้ยมันเป็นผัก
แซลมอน ผักไง มา นี่เปิดด้วยชิ้นใหญ่
ระวังเสื้อระวังเสื้อ
ขอทั้งคำคำเดียว
คำเดียวเลยใช่ไหม
ปากป้าใหญ่ไง
จิ้มเยอะๆดิ
ที่มันเยอะมันก็ขึ้นสิ คำเดียวนะ
อ้าปากของเรา
อืม
เก่งมาก เดี๋ยวมันยังสาธยายไม่ทัน
อร่อย
ไหนปาก แซลมอนสวยมาก หมูอ่ะ
จิ้มวาซาบิน้อยไป
โอ้ที่เราถึงนะมัน เราไปมากินไหมคะ
อันนี้คืออะไร ซูชิโร
เป็นซูชิโรนะคะ อันนี้ทำเป็นซูชิโรไส้ ทูน่าค่ะ <laughs> จำได้เลยว่าลืมมาชนกันหน่อยอันหนึ่งชนด้วย
ฉัน เก่ง
ชน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อะไร
วาซาบิ
คำโตมาก ทูน่าสดมากอันนี้สดมากๆใช่ไหม
จิ้มเยอะไปหน่อย
ใช่ไหมทูน่าสดมาก คือกัดเข้าไปคือรู้เลยว่าทูน่าสดเปิดนะ ชิมแล้วอันนี้อยากชิมมาก
อันนี้คือ
ไม่รู้ค่ะอันนี้เป็นสลัดแล้วก็เหมือนแบบว่าเป็นเส้นสปาเกตตี้หรือเปล่า
สลัด อร่อยไหม
ชิมอร่อยมาก
ใส่นิดหน่อยก็ได้
อันนี้อร่อย
เนี่ยเส้นมันอร่อย
อันเนี้ยครีมแบบให้ครีมเยอะมากแล้วแบบเส้นอ่ะหนึบมากอร่อย เส้นแบบว่าไม่ได้เหนียวแบบเหนียวมากเหมือนแบบเส้นแบบ อูด้งอะไรอย่างเงี้ย
มีมันบด
เส้นนี้อร่อย
จะบอกกันว่า
เอากินไก่ลองกินไก่
เส้นอันเนี้ยจะมีความ หนึบกว่าอันนี้
ไก่
ลืมชิมไก่ ให้คะแนนถูกแล้วน่ะ
ไอ้ไม่ให้ชอบอันไหนที่สุด
ขอชิมอันนี้ด้วย
มักกะโรนี
โอเคโอเค
แป้งแล้วเนี่ย ชิมเลย
โอเคมาสรุปว่าชอบอะไรที่สุดพร้อมกันอันดับหนึ่งที่พร้อมกันนะจะมาดูกันนะคะว่าแบบว่าพี่แบงค์กับป๊าแบบว่าชอบอะไรที่สุดนะทุกคนมาเริ่มอ่ะอันดับหนึ่งหนึ่งสองชี้
นับ1ถึง 3
อ่ะมาต่อไปอันดับสองหนึ่งสองสาม
เส้น เส้นนะ
ต่อไปใช่ใช่ใช่เหมือนกันในจานนี้แหละอันเดียวกันอันดับสามต่อไปหนึ่งอุ้ยไม่ก็ลังเลยยากเหมือนกันนะเนี่ยหนึ่งสองสาม
เส้นเส้น เพราะว่านี่
หนูชอบอันนี้
โอเคพอละ
เพลงไม่ตรงกันตอนแรกก็อยู่จะเลือกอันนี้แต่ว่าหนูคิดแบบ มันไม่ได้มีสัตว์แต่อันนี้มันก็อร่อยอย่างเงี้ยเลยว่าแต่ว่าอันเนี้ย
อืม
ชนะเลิศไปเลยคือแบบ อร่อยมากทุกคนแล้วก็อันเนี้ยคือแบบมีความเส้นเข้มข้นแล้วก็มีไข่แบบว่าแบบมันครบรสแล้วไก่ก็อร่อยด้วยไงก็แบบ
นี่มีอันนี้ยังไม่ได้ลองชิม
เนี่ยกินคนละลูกเลยไหม ป้าชิมด้วยคนละลูกดีกว่าคนละลูกหยิบมาเลย
คนละครึ่ง คนละครึ่ง คนละครึ่ง
คนละลูก
คนละครึ่งค่ะ
คนละลูกตาหยิบตา
มันมีแค่3ลูกนะ
เออกินไปนะอ๋อหนึ่งสองสามกินพร้อมกัน
ก็คนละลูกไง ถ้าอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงแลกลูกได้ไหม ทำไมลูกป้าจิบเล็กมากเลยแล้วลูกแบบอันโตมาพร้อมกัน หนึ่งสองเริ่ม
กินทั้งลูก
กดกุ้งทำไมอ่ะ
เอาลอง จิ้มหน่อย
อยากกินทั้งลูก มันแกทุกคนเห็นใช่ไหมว่าพี่แป้งหยิบแล้วแบบบอกว่าเออมากินพร้อมกันอันนี้ก็แบบมาบเข้าไปทั้งลูกอันนี้ก็แบบการออกมารยาทงามสวยหรูแล้วหนึ่งกินครึ่งลูกอะไรกินดอกไม้อ่ะ
ไม่แป้ง
หวังดีตลอดเลยอ่ะ
มีลูกเดียวมีอันเดียวเนี่ย
ล่อเก็บตังค์ไม่เป็นไร
อ่ะโอเคพอละ
มีอันเดียวก็ให้ปัง โอเคค่ะทุกคนไปแล้วค่ะนั้นคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไปค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายอย่าลืมไปเที่ยวที่ดองดองกิด้วยนะคะเดี๋ยวที่คลิปหน้าพี่แป้งจะพาไปอีกนะคะก็คือแบบว่าดองดองกินี่คืออย่างจริงๆแล้วว่ายกญี่ปุ่นมาไว้
วันนี้เพิ่งเดินไปแค่
ไปดอกกิน
1/4
1/4
คือเหมือนวันนี้ที่ไปเลยก็แบบ1/4ของทางร้านแต่ว่ามันมีแบบทุกอย่างเลยของกินของใช้ทุกอย่างครบหมดเลยนะคะใครที่ว่าอยากไปเดินก็ไปเดินกันได้นะคะอยู่สาขาซีคอนสแควร์นะคะใกล้ๆบ้านนั้นเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้า